สวัสดีครับ วันนี้ วันเสาร์ที่ เท่าไหร่อ่ะสามสิบ ธันวาคม สี่เก้านะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะมาทำอะไรกันดี อ่า ตอนนี้อยู่ที่ห้องของใครเอ่ย อยู่ที่ห้องของใครเอ่ย อยู่ที่ห้องของ ใคร ไหนหาเจ้าของห้องก่อนดิ เจ้าของห้องอยู่ไหน อยู่ไหน นี่ไง เจ้าของห้องแม่ครัวหัวป่ากำลังจะทำอะไรกินเอ่ย โอ้ย มีอะไรเนี่ย แม่ครัวครับ ทำอะไรกินครับ ไหนหันมามองกล้องหน่อยดิ ทำอะไรกินเอ่ย
เยอะแยะเลย
มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ยปลาใส่
ต้มยำปลาหมึกนึ่งปลาให้พี่แจ๊คกิน
อ่า
ฉลองปีใหม่
น่ารักจัง
จริงหรือเปล่า
อ่า อย่างนี้ต้องเอาไปเป็นแม่บ้านแล้วเนี่ย จริงเปล่า
จริง รีบๆมาขอนะ คิดไว้แพงจ้ะ หกสี่เอง
โอ้ย
อ้าว ดีไม่เอาสิบสิบนะ ขอบอก
หกสิบสี่บาทเลยเหรอ
ฮะ
ให้ร้อยหนึ่งเลย หกสิบสี่บาท
<laughs>